สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งกลับมาแล้วครับ วันนี้ยังคงอยู่ในช่วงเมนู มื้อบ่ายนะครับ จานนี้ผมเลยจัดให้เลย ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไร เอาแบบเก๋ๆเลยแล้วกันว่า กระทะร้อนจานบ่าย ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างตามนี้เลยจ้ะ โอเค คุณผู้ชมอย่างแรกนะครับ ผมมีจัมบงนะฮะหรือว่าแฮมนะฮะที่เรียกจัมบงก็ มันเป็น ภาษาของทางตะวันตก <laughs> นะของทางตะวันตกเขานะครับอ่ะอันนี้คือ rye bread นะครับเป็นขนมปังประเภทหนึ่งนะฮะที่มียีสต์ยีสต์ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีความหอมเฉพาะตัวมากนะฮะผมมีไข่ไก่นะฮะเดี๋ยวเราจะใช้เฉพาะไข่แดง มะเขือเทศอบนะครับแล้วมีผักสลัดนิดนึงนะผมใช้เป็น wild rocket นะครับและที่เหลือก็สุดแท้แต่จะเอามาเติมอันนี้ให้มันดูมีสีสันและรสชาติที่หลากหลายนะครับผมมี French mustard นะครับ มี blue cheese ด้วยนะวันนี้ผมใช้ Roquefort เลยนะฮะเจ้านี่คือ eggplant puree นะครับหรือว่า puree เจ้ามะเขือม่วงนะ มีซอสบาร์บีคิวนะเป็น smoke บาร์บีคิวและนี่เพิ่มกลิ่นเพิ่มรสเพิ่ม texture นะฮะคือ กระเทียมเจียวนะครับเท่านี้เองคุณผู้ชมง่ายมากเรามาจัดกันเลยฮะมื้อบ่ายของเราพร้อมแล้ว อย่างแรกครับบนกระทะเลยคุณผู้ชมเรามา ปรุงเจ้า แฮมหรือว่าจัมโบของเราให้สุกก่อนดีกว่านะครับ ลงน้ำมันมะกอกฮะบนกระทะร้อนๆนะครับ แฮมเนี่ยมันมีรสอยู่แล้วดังนั้น ไม่ต้องปรุงเพิ่ม หรือถ้าจะเพิ่มก็เป็นพวกพริกไทยแล้วกันนะฮะระวังรสเค็มด้วย ต้องระวังรสเค็มให้มากคุณผู้ชมเพราะว่าจานนี้เรามีบลูชีสบลูชีสเค็มครับ อืม นี่ น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะมากครับเพราะตัวเขาเองเขามีน้ำมันในตัวอยู่แล้วนะเรามา ย่างให้หอมขึ้นมานิดนึงนะครับ อืม อ่ะย่างสองสีให้ได้สีสวยแล้วเดี๋ยวกลับมาดูต่อ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ จัมโบของผมย่างเสร็จแล้วยังเหลือน้ำมันเอาไว้นะครับถ้ามันน้ำมันไม่เยอะก็เติมน้ำมันมะกอกนิดนึงก็ได้แต่ว่ากลิ่นและรสของเขายังอยู่ตรงขนมปังต่อเลย เรามาโทสต์ต่อบนนี้แหละ จัดไป อืม โทสให้ได้สีสวยๆนะครับแล้วก็ได้กลิ่นได้รสของเขาเองด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้ฮะสีสวยละคุณผู้ชม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดจานกันมา คุณผู้ชมจานนี้ นี่คือทีเด็ดของเราเสิร์ฟบนกระทะ นะครับนี่แหละกระทะร้อนนะครับก็จริงๆถ้าอยากให้ร้อนก็เข้าเตาอบก็ได้นะครับแต่ว่าเราสมมติว่ามันร้อน <laughs> มาเริ่มจัดเลยครับมะเขือเทศลงแฮมให้ของเรา นะครับแฮมหรือว่าจัมบง หั่นครึ่งไปเลย นะครับ ซ้อนขึ้นมาแล้วผมมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมจะเอามา ม้วนให้มันมีมิติเป็นดอกอยู่ตรงนี้แหละอ่า เป็นดอกเป็นกลีบทุกอย่างจัดลง อ่า เอาเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมผม ทะเลาะกับแฮมผมมัน อืม อ่า นะครับ ทีนี้เรามีไข่ดิบ เราเสิร์ฟด้วยอ่าโดบครับมื้อบ่ายมาถึงตื่นมาอ่าเพลียเพลียเพลียโดบหน่อยไข่ดิบกระปรี้กระเป๋า อ่า เราลงดื้อๆเลยตรงนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ ฟึบเข้าให้อืม อาจจะงงนะแต่ฝรั่งมันกินกันอย่างนี้จริงๆนะคุณผู้ชมอ่ะ ทีนี้ มาละ สารพัดเครื่องเคราทั้งหลาย เจ้านี่ ปั้นให้สวยแล้วลง นะครับ เพราะว่าถ้าเราปาดลงไปเนี่ยมันเละแน่ๆนะเพราะว่าเนื้อเขาไม่เนียน เนื้อเขายังมีแบบ เป็นชิ้นๆให้เคี้ยวได้อยู่ งั้นก็ จัดลงไป เอาลงตรงไหนดีวะตรงนี้แหละอ่ะ โอเค แต่มัสตาร์ด มัสตาร์ดปาดได้นี่อ่ามัสตาร์ดปาดได้มัสตาร์ดก็ นิดหน่อยนิดหน่อย ฟืดให้ นั่น <laughs> ไม่เป็นไรจานนี้บอกแล้วเรา mix and match มั่งไม่ match มั่ง บาร์บีคิวซอสครับ อืม นี่เดี๋ยวขนมปังผม วางให้มัน ไงดีจริงมันก็ดีอยู่แล้วนะไม่น่าไปขยับมันเลยเออ เละให้ เละให้อ่า เป็น smoke บาร์บีคิว sauce โปะลงไป บนแฮมเลยอันนี้ง่ายๆคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่ามื้อบ่ายมื้อเร็วนะครับ บลูชีสครับ ลืมได้อย่างไร จะเค็มตรงนี้แหละคุณผู้ชมจ้วงดีๆนะ ค่อยๆปล่อยลงไป อืม นะครับในสตูเรามีคนโปรดปรานบลูชีสด้วยแอบเผาซะเลยนะฮะ น้องก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบโอ้เป็นชีสที่สุขภาพดีนะมีนมอ่า แล้วก็มีผัก ผัก คือเขาเข้าใจ <laughs> ว่าลาคือผัก แซวตายละตายละเออรักๆนะแซวเล่นนะ <laughs> โอเคอ่ะ ลงบลูชีสไปอีกหน่อยนึงครับไม่ต้องเยอะมากครับมันเค็ม อันนี้ผมจะอ๋อก่อนอื่นไข่แต่มันดิบก็จริงแต่ว่าเราให้มันมีลีลานิดนึง ผมจะทอชเขา ให้มันแบบ อืม นิดนึงอ่าขึ้นสีนิดนึงให้แบบ ไม่ดิบซะทีเดียวอ่านะครับ ทีนี้คุณผู้ชมก็ตกแต่ง เชิญตามสบายตามลำบากคุณผู้ชมเลยครับแต่งไป ผมจะลง หัวร็อกเก็ต นะครับ อืม อ่ะ แนะนำว่าน้ำมันมะกอกหน่อย ช้อนเลอะหมด โอเคทีนี้ผมมี ลูกเล่นของผม ซีซอสครับผมโรยบนไข่ นี้หนึ่ง ผมเหลืออะไรที่ผมยังไม่ได้โรยอ่ะทีเด็ดขายไม่ได้เลยเนี่ย มันจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึก ว่ามือเนี่ย หอมอยู่ท้องอร่อยอยู่ท้องเพราะเราจะคุ้นมากเลยนะกระเทียมเจียวกับคนไทยเนี่ย จัดไปใส่จานนี้เลยเสร็จเรียบร้อย กระทะร้อน ตอนบ่ายอ่ะส่วนผสมดูได้ food travel dot ที วี นะครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันง่ายแค่นี้เองอย่าทำชีวิตให้ยากคุณผู้ชม